คลิปสุดท้ายสำหรับ Weebass Samurai วันนี้มาตรวจเช็คสเปคภายในกันครับ เริ่มจากแขนหมุนวัสดุเป็นงานอลูมิเนียมมาพร้อม knob ทรง power สามารถเปลี่ยน knob ได้ ฝาปิดเบรกวัสดุพลาสติกด้านในมาพร้อมซีลกันน้ำและระบบคลิกเสียงในตัวผ้าเบรกให้มา 2 ชิ้นครับ วัสดุเป็นผ้าสักหลาดพร้อมแผ่นกดเบรกวัสดุโลหะ ตัว spool วัสดุอลูมิเนียมลักษณะของ spool ลึกด้านในมีร่องคลิกเสียง โรเตอร์วัสดุพลาสติกแข็งแรงบริเวณ line roller มีลูกปืนให้ 1 ลูก ฝาครอบชุดเฟืองพีเนียนบริเวณโรเตอร์วัสดุพลาสติก เฟืองพีเนียนวัสดุทองเหลืองแข็งแรงทนทาน เฟืองขับวัสดุอลลอยผสมผสานงานทองเหลือง เฟืองเกียร์สายวัสดุอลลอย แกน spool วัสดุสแตนเลส ฝาครอบห้องเกียร์วัสดุพลาสติก ชุด body และด้านในห้องเกียร์วัสดุพลาสติก เช็คสเปคจำนวนลูกปืน5+1 มาครบหรือเปล่า ลูกที่ 1 บริเวณ line roller ลูกที่ 2 ประคองเฟืองพีเนียนด้านบน ลูกที่ 3 ประคองเฟืองพีเนียนด้านล่าง ลูกที่ 4 ประคองเฟืองขับด้านบน ฝั่งฝาห้องเกียร์ด้านซ้าย ลูกที่ 5 ประคองเฟืองขับด้านล่าง ฝั่งฝาห้องเกียร์ด้านขวา และบวก1คือลูกปืนกันกลับชนิด 6 เมตร สเปคจำนวนลูกปืน5+1 มาครบครับ และนั่นเป็นรายละเอียดทั้งหมดสำหรับ Internal Component Review Weebass Samurai รอก Spinning จากค่าย Weebass